หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน ตามล่าเตห้าสิบสี่ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่หกตอนจบ ที่สุดของแนวดงทึบนั้นเป็นหน้าผาใหญ่สูงขวางกั้นอยู่ต้นไม้สารพัดชนิดที่ใหญ่ขนาด สองถึงสาม คนโอบเรียงรายกันห่างๆกิ่งก้านแผ่ใบกลางแผ่จนควบคุมพื้นที่ไว้ได้หมดเชื่อได้ว่าตลอดปีตลอดชาติพื้นดินตอนนั้นคงไม่มีโอกาสได้กระทบแสงแดดเอาเสียเลย พื้นดินที่ราบเรียบไม่มีหญ้าหรือต้นไม้เล็กๆขึ้นแม้แต่ต้นเดียวทำให้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในบริเวณนั้นได้อย่างถนัดถนี สิ่งที่เป็นภารกิจของนักล่ารับจ้างมาอยู่ท่ามกลางสายตาของพวกเขาทั้งหมดแล้ว รถถังแบบเตห้าสิบสี่จำนวนสิบหกคันจอดระเกะระกะอยู่ภายใต้ดงทึบแห่งนั้นป้อมปืนที่โค้งมนค่อนข้างต่ำกับสายพานที่หย่อนแยกให้เห็นความแตกต่างจากรถถังของสหรัฐอเมริกาได้อย่างชัดเจน ลำกล้องปืนที่กดต่ำลงกว่ามุมระดับคงมีความมุ่งหมายบางอย่างของการอยู่ในที่ตั้งสีที่เขียวเข้มจนเกือบจะกลายเป็นสีดำทำให้กลมกลืนกับแสงสว่างที่มีอยู่ไม่มากนักได้เป็นอย่างดี ทหารเวียดนามเหนือที่ถูกเรียกว่าเวียดกงกลุ่มใหญ่จับกลุ่มคุยกันใกล้ๆรถถังนั่นเองไม่มีอาการสำเนียกภัยจากเขาเหล่านั้นอาจจะเป็นเพราะเชื่อมั่นว่าณที่ตั้งแห่งนี้คงไม่มีศัตรูคนไหนเข้ามาถึงเป็นแน่ไม่มีการวางเวรยามป้องกันไม่มีการขุดหลุมบุคคลปืนกลบนหลังป้อมปืนถูกปล่อยทิ้งว่างไว้อย่างนั้นแม้จะมองเห็นสายกระสุนพาดออกมาจากห้องลูกเลื่อนมันก็คงพร้อมอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะมีคนขึ้นไปใช้มันทำการยิง พวกนักล่ารับจ้างเข้าใจแล้วว่าพวกมันยังไม่พร้อมทางนี้อาจเป็นเพราะเพิ่งเดินทางมาถึงหรืออาจเป็นเพราะที่ตั้งแห่งนี้ไม่ใช่ที่ตั้งถาวรเพียงแต่เป็นที่ตั้งชั่วคราวก็เป็นได้ เป็นเวลากว่าชั่วโมงที่พวกนักล่ารับจ้างซุ่มดูอยู่อย่างนั้นกระทั่งมืดสนิทจ่าดาวเหนือจึงสั่งทุกคนถอยออกมาเลือกจุดซุ่มพักได้แล้วก็จัดการขึ้นเสาวิทยุเพื่อติดต่อกับบก.ควบคุมทันที ซันไลท์จากนอสตาเปลี่ยน จ่าดาวเหนือเรียกไปสองสามครั้งแล้วคอยเพียงชั่วครู่ก็มีคำตอบมา ซันไลท์เปลี่ยน คนที่ฟังออกจะพอใจเสมอเมื่อได้ยินเสียงของคนที่ต้องการจะติดต่อด้วยพูดวิทยุมาเองกรณีแบบนี้แสดงว่าพันตรีโรเจอร์ไม่เคยห่างไกลจากภารกิจเลยตลอดเวลาที่ชุดออกทำงานเขามักอยู่ไกลๆกับเครื่องวิทยุเพื่อคอยรับฟังข่าวอยู่เสมอๆนั่นเอง โอเคซันไลท์งานของผมเสร็จแล้วนะสิ่งที่คุณต้องการผมจัดการให้แล้ว โอ้พระเจ้าคุณนี่ยอดจริงๆเลยนอสตาคุณพบมาแล้วเหรอไหนขอรายละเอียดหน่อยโอเคซันไลท์จำนวนทั้งหมดสิบหกคันเป็นแบบเตห้าสิบสี่ทั้งนั้นมีกำลังพล vc ประมาณหนึ่งร้อยคนพวกมันตั้งฐานอยู่ในดงดิบพิกัดสี่หกหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์อยู่ติดกับหน้าผาใหญ่ตอนนี้พวกมันยังไม่มีการระวังป้องกันอะไรผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ที่นี่เป็นฐานถาวรหรือเป็นที่พักชั่วคราวคาดว่ามันเพิ่งมาถึงยังไงยังไงพรุ่งนี้อาจดูความเคลื่อนไหวของมันอีกครั้งก็ได้ โอเคนอสตาพรุ่งนี้ก่อนแปดโมงเช้าผมจะเริ่มการโจมตีมันเลยโอเคไหมคุณจะเล่นงานมันแบบไหน ผมจะใช้ฮอ gunship ถล่มจรวดต่อสู้รถถังใส่มันแล้วก็ส่งกำลังทหารราบสักห้าร้อยถึงหกร้อยคนลงไปยึดทางพื้นดินโอเคไหมก็อาจมีทางนะซันไรแต่คุณต้องจู่โจมให้เร็วที่สุดนะโอเคนอสตาเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงยังไงยังไงคืนนี้ผมฝากให้มันอยู่ในความดูแลของคุณก่อนก็แล้วกันโอเคซันไร ทั้งคู่ปิดข่ายวิทยุกันอีกครั้งความเงียบที่เขาปกคลุมกับเสียงลมที่กรรโชกมาเป็นครั้งคราวชุดล่าเตห้าสิบสี่คิดแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้รถถังเหล่านั้นเพราะถึงอย่างไรมันก็คงจอดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละการที่มันจะวิ่งหนีไปไหนต่อไหนได้โดยไม่มีเสียงคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นภายในคืนนี้จนกว่าจะถึงรุ่งเช้าหากมันอยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้มันทำกันไป เหตุการณ์สุดแสนจะสงบผ่านไปด้วยดีตลอดทั้งคืนใครจะคาดคิดหรือไม่ว่าก่อนทะเลจะคลั่งด้วยพายุและแรงคลื่นนั้นมักจะมีแต่ความสงบมาก่อน ในครั้งนี้ก็เช่นกันเสียงจอกแจ๊กจอแจในยามเช้าที่เหล่าเวียดกงส่งเสียงต่อกันดูเหมือนว่าเขาเหล่านั้นช่างเต็มไปด้วยความสุขและความรื่นรมย์ ก่อนแปดโมงเช้าเล็กน้อยเสียงเฮลิคอปเตอร์แว่วมาให้ได้ยินในตำแหน่งเหนือหูที่ความสูงเกือบ สองหมื่น ฟุตไม่ต้องบอกก็รู้ว่านั่นคือพันตรีโรเจอร์กับพันตรีคอรินหรืออาจจะมีพันเอกนอร์แมนเสนาธิการใหญ่เจ้าของภารกิจร่วมมาด้วยก็ได้จ่าดาวเหนือเริ่มเปิดสัญญาณวิทยุแจ้งที่อยู่อัตโนมัติแล้วรอเสียงเรียก นอสตาจากซันไรส์เปลี่ยนจากนอสตาเปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือนเดิมคุณจะเริ่มโจมตีเลยหรือไงแน่นอนนอสตาช่วยชี้ทิศเป้าหมายด้วยสิโอเคซันไรส์จากจุดที่ผมอยู่ไปทางหนึ่งร้อยสามสิบห้าดีกรีระยะ หนึ่งพัน เมตรพอดีเอาได้เลยลักษณะเป้าหมายเป็นไงรถถังจากนรกสิบหกคันจอดไม่เป็นระเบียบแต่รวมกลุ่มกันอยู่ส่วนใหญ่อยู่ใต้ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มากบริเวณที่จอดอยู่ชิดกับหน้าผาไม่มีปืนกลไม่มีบังเกอร์ไม่มีสิ่งปลูกสร้างกำลังพลของมันเกะกะอยู่ใกล้รถมันนั่นแหละพื้นที่เป้าหมายกว้างประมาณเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักห้าสิบเมตรได้โอเคนอสตาอีกสิบนาทีผมเริ่มเลยนะยังไงยังไงเดี๋ยวช่วยปรับให้ด้วยกันแล้วกันโอเคซันไรส์ จ่าดาวเหนือไม่ได้ปิดวิทยุเฮลิคอปเตอร์ของซันไรส์บินแยกออกไปก่อนเพื่อไม่ให้ศัตรูสงสัยเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าในความรู้สึกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มตามเวลาที่นัดหมายเอาไว้ เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังกระหึ่มกึกก้องใกล้เข้ามาให้พวกเวียดกงถึงกับหยุดชะงักการเคลื่อนที่แหงนเบิ่งมองบนท้องฟ้าที่อาจจะมองลอดความทึบของใบไม้กิ่งไม้ได้เห็น แต่ก็เห็นเพียงภาพเครื่องบินเหล่านั้นเล็กๆน้อยๆมันจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆก็คือไม่เห็นมันขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายอะไรสำหรับการเตรียมต่อต้านเลย จ่าดาวเหนือเองก็มองไม่เห็นขบวนแห่ของเฮลิคอปเตอร์เหล่านั้นเหมือนกันถึงไม่เห็นก็ไม่จำเป็นขอให้เห็นเป้าหมายเพียงอย่างเดียวก็น่าจะพอ นอสตานัดแรกจะส่ง smoke ลงไปก่อนนะโอเคเอาลงมาเลยซันไรส์ ชั่วระยะเวลาไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเสียงจรวดพุ่งปักลงพื้นลอดกิ่งไม้ระเบิดตัวเองลงพื้นดินส่งควันสีขาวเงินยวงเป็นก้อนใหญ่แผ่ออกรอบตัว จากทิศทางเดิมของผมนะซันไลท์ซ้ายห้าสิบสูงขึ้นอีกเจ็ดสิบถล่มได้เลย จ่าดาวเหนือปรับตำบลกระสุนตกให้ในขณะที่มองเห็นพวกเวียดกงแตกตื่นคว้าอาวุธจ้าละวันหลายคนปีนขึ้นไปบนป้อมเข้าประจำหน้าที่พ่นปืนกลแต่ก่อนที่มันจะทันได้แก้ไขสถานการณ์พลันจรวดสารพัดขนาดก็ถล่มลงมา จรวดแต่ละนัดไม่ได้ตกห่างเป้าหมายเลยกลุ่มควันสีดำปิดบังบริเวณนั้นจนมิดจรวดลูกใหม่พุ่งเข้าไปในกลุ่มควันมองเห็นประกายไฟระเบิดเพิ่มความหนาของกลุ่มควันออกมาอีก โอเคซันไลท์เป้าหมายทุกนัดเลยเอาให้หนักเข้าไปอีกแจ๋วจริงๆรถถังมันเป็นไงบ้างมองไม่เห็นเลยควันบังไปหมดยิงไปเลยนะถ้าจรวดคุณแน่จริงอ่ะ จ่าดาวเหนือท้าทายขึ้นไปอีกพร้อมกับมีเสียงเฮลิคอปเตอร์ซึ่งคาดว่าเป็นแบบซีนุกซึ่งมีจำนวนมากกว่า สี่ถึงห้า ลำลอยตัวอยู่ทางด้านหลังมองเห็นแวบๆว่ามีการหย่อนคนลงเหนือยอดไม้นั้นไม่ต้องถามไปก็พอจะรู้ว่านั่นคือบรรดาทหารราบเผ่าม้งที่เป็นกำลังหลักในการเข้ายึดเป้าหมายนั่นเอง จรวดจากเฮลิคอปเตอร์ยังไม่ลดจำนวนลงโดยคงมีความมุ่งหมายก็คือการทำลายรถถังและกำลังพลของมันมาถึงตอนนี้ดูเหมือนความรุนแรงในการทำลายจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะเสียงปืนกลอากาศจากดอกันเนอร์ระดมปล่อยห่ากระสุนทับลงมาบนกลุ่มควันสีดำนั้นชนิดที่เรียกได้ว่าไม่เปิดโอกาสให้ใครได้ตั้งตัวกันเอาเลย เสียงอะไรวะเล็ก ผมว่ารถถังระเบิดพี่มึงวิ่งไปดูหน่อยไม่ได้เหรอวะโหพี่ ทุกคนมองเห็นกับตาที่ลูกไฟพุ่งออกมาด้วยความสูงเกือบเท่ายอดไม้ไม่ใช่เพียงจุดเดียวแต่มันยังระเบิดตามมาอีกหลายต่อหลายลูกลูกไฟนั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งยั่วยุให้เฮลิคอปเตอร์ที่อยู่เบื้องบนเกิดกำลังใจระดมยิงจรวดและปืนกลอากาศลงมาหนักขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ เสียงเฮลิคอปเตอร์ซีนุกที่ส่งกำลังลงชุดแรกขาดหายไปเพียงชั่วครู่เสียงเฮลิคอปเตอร์ซีนุกชุดที่สองก็ตามมาอีกขณะที่กำลังชุดแรกลงถึงพื้นเรียบร้อยแล้วไม่ต้องฟังเสียงสั่งการอะไรอีกถึงไม่บอกพวกม้งก็รู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนเพราะกลุ่มควันใหญ่โตเท่ากับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านชี้บอกอยู่ ม้งจัดการแปรรูปขบวนบุกเข้าหาเป้าหมายทันทีด้วยความรวดเร็วและรุนแรงยิ่งกว่าเสือใหญ่พุ่งเข้าหาเหยื่อน้อยเหลือระยะทางอีกไกลที่กว่ากำลังพวกพื้นดินจะเข้าถึงที่หมายเฮลิคอปเตอร์ชุดที่สองส่งลงเสร็จชุดแรกยังไม่ถึงจุดที่ต้องการจรวดจากเบื้องบนจึงยังคงรักษาปริมาณการยิงต่อไปได้อีก ลูกไฟที่เกิดท่ามกลางกลุ่มควันยังคงพุ่งออกมาเรื่อยๆควบคู่กับเสียงระเบิดใจของชุดล่า เต ห้าสิบสี่ นั้นอยากจะคิดว่าไอ้พวกเวียดกงมันคงแหวกกลุ่มควันและหาระเบิดออกไปจนหมดแล้วการที่จะอยู่ในที่ตรงนั้นมีแต่ตายเท่านั้นเองการที่มันจะต่อต้านภัยที่มาจากทางอากาศแบบนั้นตอนนี้มันแทบไม่มีโอกาสจะทำได้เลย กระทั่งเสียงโจมตีจากทางอากาศเงียบลงเฮลิคอปเตอร์โจมตีทั้งหมดถอนทัพกลับไปกำลังทหารราบของม้งนายพลวังเป่าก็เข้าถึงเป้าหมายโดยกำลังที่ขาดพันคนไปไม่เท่าไหร่การปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบของทหารม้งนายพลวังเป่าในครั้งนี้ไม่มีเสียงปืนฝ่ายศัตรูดังมาให้ได้ยินเลยแม้แต่นัดเดียว เป็นเวลาเกือบชั่วโมงที่กว่าควันไฟเหล่านั้นจะจางลงจนสามารถทำให้เห็นภาพของรถถัง เต ห้าสิบสี่ ทั้งสิบหกคันซึ่งบัดนี้กลายเป็นเศษเหล็กอยู่ในบริเวณนั้นอำนาจและศักดิ์ศรีของความเป็นรถถังประจันบานไม่เหลืออีกต่อไปภารกิจของชุดล่ารถถังสำเร็จลงเมื่อถอนตัวกลับทั้งเฮลิคอปเตอร์ที่ซันไลท์ลงมารับด้วยตัวเองสิ่งต่อไปที่จะทำก็คือการออกไปใช้เงินรางวัลที่ได้รับให้คุ้มกับค่าที่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงตาย